ครับสวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่ริมสาบัวนะครับ บัวโป่งงามๆครับใต้บรรยากาศ ครับ ครับ <laughs> สาบัวครับ วันนี้ก็ มีงัวแม่ลูกมาฝากครับงามๆครับ คู่หนึ่งนะครับ ครับผม ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับครับผมครับครับผม ครับผม เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ครับ สดๆครับน่าเลี้ยงครับ ลูกหนึ่งลูกสองครับสดดีครับ เบิ่งโลดครับกินหญ้าดีดีงัวไทยบ้านเฮาครับ คือว่าได้กลางอยู่ดอกครับ ความสูงอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบห้าบวกไปหาร้อยสามสิบเด้อครับเบิ่งครับ แข้งขาดีเล็บดี ครับ รับประกันทุกถอน รับประกันทุกแผลครับเดือนหนึ่งครับ เบิ่งครับกินหญ้าดีดีแล้วก็หู้ดีตรงนี้ครับเคียงดีกว่าแม่นี่ จับได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูก น่ารักดีครับน่าเลี้ยง น่าเจ็บ เปิดราคาไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับเนี่ยเด้อครับเพราะว่ามัน ราคาถูกหรอกครับ นี่ เวลาไปไกลๆฝั่งโขงที่ชายแดนสิก็บ่เหลือหยังครับคือ ใจรักครับ ก็ส่งให้พี่ให้น้องคือเก่าคือส่งให้ฟรีคือเก่าครับ นั่นล่ะ หมื่นสามพันห้าร้อยครับเบิ่งครับเบิ่งนะ <laughs> กินหญ้าบ่เงยครับ นิ่งดีครับได้เครื่อง เครื่องอมเครื่องดำแดงด้วยครับ เบิ่งลูกสาวครับลูกสาวปานกระต่ายครับเบิ่งลูกสาว โอ้ย ลูกสาวสองสามเดือนครับ ลำยาวดีคือแม่มันล่ะครับเบิ่งโลด ทายบ่ไหนเบิ่ง คือว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บครับราคาส่ำนี้ เป็นไทยกลางอยู่ดอกครับบ่แม่นไทยน้อยเฮาดอก ครับ บ่แม่นกระโดนนะครับ สิใหญ่ไปอีกครับได้ลูกไปอีกก็ใหญ่ไปอีกว่าออกอีกครับ นั่นล่ะ เบิ่งครับรับประกันตำหนิครับเบิ่งลูกสาวครับ สาวน่ารักดีครับ ฮู้ดีดิฮู้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนิ่งเลยครับบ่ปองว่องแว่งบ่แล่นอ้อมแอวเด้ นั่นล่ะ เป็นรถง่ายครับ นั่นล่ะ สนใจก็ทักมาโทรมาเลยครับ ผมส่งให้ฟรีเลยครับ นั่นล่ะ ฮอดบ้านฮอดซอง ครับ ฮอดคอกฮอดหยังพู้นล่ะครับ เก็บเงินอยู่บ้านพู้นล่ะเก็บเงินปลายทางครับบ่ต้องห่วงครับสบายสบายครับ ครับ เป็นตาเลี้ยงครับผู้ใดพลาด คลิปก่อนๆนี่ก็โทรมาครับ หามาได้เทื่อละโคมสองโคมก็ถ่ายส่ำนี้ล่ะครับมันบ่มี หาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะครับ เป็นใด หายากอยู่เดะงัวน้อย มันมีแต่วัวงามวัวใหญ่เขามันก็ราคาสูงครับ สี่ห้าหมื่นแสนซื้อก็ ถือว่าบ่มีเงินนี่ล่ะบ่มีเงินพอ ครับเอาส่ำนี้ล่ะมันจั่งง่ายครับ เอาง่ายๆครับนั่นล่ะผมสิวนให้เบิ่ง ครับ นั่นล่ะ บ้าผมว่า น่าเลี้ยงน่าเจ็บครับ ลูกสาวลูกสาวครับ สาวก็ทีเด็ดคือกันครับ ครับ ครับ บ้า นี่ล่ะครับ ก็สิบ่แม่นสีขาวเลยก็สิบ่แดงเลยก็สิครับเป็นแดงปนขาวอยู่สีหน้านวลอยู่ดอก หัวมันสิออกแดงๆอยู่ครับมันก็สิแดงอยู่เบิ่งลูกมันก็สิแดงอยู่ครับ หัวแดงท้าย รอหางนี่ก็แดงออกมาแดงอยู่อาจใหญ่ขึ้นก็สิแดงไปหน้าอยู่ดอกผมว่า นั่นล่ะคือว่า เอ้าพอเลี้ยงครับราคาส่ำนี้ ได้งัวสองตัวสองหัวใจครับ ครับผม หมื่นสามพันห้าร้อยครับนั่นล่ะ โทรเลยครับส่งให้เลยส่งด่วนเลยครับ ส่ำไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ล่ะครับ ครับผม ก็คักแล้วติครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ